สวัสดีครับ FC สวัสดียามเช้า นี่ครับตกตั้งแต่ตี 3ยังไม่หยุดเลยครับ FC โอ้ ตายตาย หนาวเลยครับ นี่ฮะ มืดฟ้ามัวดิน วันนี้ก็น่ากลัวทั้งวัน นะ FC ดูแล้วกันนะครับนี่ โอ้หนาวครับ คืนลมแรงฟ้าก็แรง ตีตกตี 3ดูน้ำเจิงไปหมด ท้องฟ้ามืดตึ๊บ นี่ครับ FC ไม่รู้วันนี้จะ มีท่าจะมีแดดหรือเปล่า ของก็ขายไม่ดี FC ก็ต้มน้ำซุปนะ นี่ครับน้ำซุป ตกไม่ยอมหยุดเลยครับโอ้ ดูเลยครับ อย่าลกนะ วันนี้คงไม่หยุดแน่ FC กลัวทั้งวัน ท้องฟ้ามืดไปหมดเลยครับ โอ้ ตายตาย ตกวันนี้แย่ครับ คืนฟ้าแรงมากโอ้โห นี่ครับ FC รอลุ้นกันครับ คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ FC นะ จะมีอะไรคืบหน้าแล้วจะถ่าย FC ดูนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย